สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ กำลังที่จะเดินทางจากพัทยา ไปกรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะไป ทำธุระที่กรุงเทพนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลัง ออยู่บนรถนะครับ ก็ นะครับ ก็กำลังที่จะเดินทาง เข้ามาตอนเย็นๆก็เราก็จะกลับมานะครับ ไปธุระ สัก หนึ่งวัน ก็วันนี้ก็บรรยากาศที่ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ เหมือนกับ ฝนกำลังจะตก แต่ว่ามันก็ คือไม่มีแดดนะครับ มีร่มตลอด ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็เป็น บรรยากาศที่ ดีครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าฤดู ฝนแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ผมก็เห็น หลายๆคนนะครับ ที่เขาทำงานประจำแล้ว เขาไม่สามารถที่จะ ทนกับสภาวะที่ ตอนนี้ บ้านเมืองเรานะครับ ไม่ใช่แค่บ้านเมืองเราสถานการณ์ของโลกก็ หลายๆคนก็คงทราบแล้วว่าเรา มีความลำบากจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ขอทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้ตามปกติ นะครับ ก็ อยากจะฝากว่า สิ่งที่จะทำให้ ชีวิตของ เราและครอบครัวของเรา อยู่รอดปลอดภัยได้จาก วิกฤตสถานการณ์เหล่านี้ได้นะครับ ก็คือการที่เรา ดูแลตัวเองโดยการที่ มี ดูแลตัวเองด้วยการที่เราทานพวกสมุนไพร ที่สมุนไพรดีดีเด่น ที่ พวก แพทย์ต่างๆได้ให้ข้อมูลเราก็พวกเป็นกระชาย หรือว่าพวกฟ้าทะลายโจรพวกนี้นะครับ หรือว่าพวกตีผาพวกนี้ครับก็สามารถที่จะทำให้ โรค พวก ไวรัสโควิดพวกนี้นะครับไม่สามารถที่จะเข้ามา หาเราได้นะครับก็ขอให้พวกเรา ผ่านตรงนี้นะครับให้ ผ่านผ่านกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราไม่มีรายได้ รายได้ของเราไม่มีในช่วงนี้ก็ อยากจะฝากนะครับ ระบบการทำเงินของ RICH เก้าเก้า เก้า ขอให้เพื่อนๆได้ศึกษาระบบตรงนี้นะครับ เพราะมันเป็น work from home ที่แท้จริงที่จะทำให้เรา มีชีวิตรอดจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับ ก็คือ ศึกษา ระบบการทำเงินที่ผมได้ สร้างขึ้นนะครับ ซึ่ง ตั้งใจจะทำ สร้างระบบนี้เป็นระบบการทำเงินยุคใหม่แห่งยุค อนาคตนะครับ ขอให้ศึกษาขอให้ ทำตามระบบตัวนั้นนะครับผมเชื่อมั่นว่า เราจะรอดพ้นจากวิกฤตนี้แล้วก็มีมีเงินมีทอง มีความสุขหลังจาก โควิดนี้หายหายจาก บรรเทาเบาบางไปนะครับ ขอให้รีบศึกษาแล้วก็ ทำตามระบบ นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะครับขอให้เราทำตาม ระบบ ตรงนั้นก็ระบบของเราจะสามารถที่จะเข้าไปศึกษาที่เว็บไซต์หรือว่า สามารถที่จะ ศึกษาที่เว็บไซต์หรือว่า ศึกษาจากกลุ่มไลน์ ก็จะมีคนให้ข้อมูลให้ความรู้ อยู่นะครับ ง่ายๆครับขอให้เราตั้งใจทำ นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข กับ การใช้